สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องนี้นะครับกับช่อง X Concept X หรือว่า The Box Garage นะครับวันนี้เรามารีวิว Z12 นะเจ้า Cube Z12 นะครับจด 32 กันนะครับสีดำคันนี้นะครับผมนะไมเลจเพียงแค่ 110,000 กว่าโลเองนะครับเครื่องดีมากๆเลยครับเป็นเครื่อง 1.5 เดิมๆสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับผมมีเก็บสีมาแล้วทั้งคัน 1 ครั้งนะครับบางๆทั้งคันเลยนะครับภายในเป็นสีครีมนะแต่เป็นเบาะน้ำตาลนะครับผมตัวนี้นะครับส่วนภายในภายนอกจะเป็นอย่างไรนะครับผมไปติดตามกัน เอาละครับวันนี้เรามาทดสอบเจ้า Cube Z12 นะครับคันนี้พิเศษสุดนะครับนำเข้าแบบ 32 นะครับแล้วก็สีดำเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับแต่มีเก็บสีมาแล้วบ้างนะครับผมนะมีเก็บสีทั้งคันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไมเลจวิ่งมา 115,000 โลแท้ๆนะครับผมตัวนี้ นะครับเป็น Air Auto Push Start นะครับ Smart Key นะครับแล้วก็หลังคาแก้ว นะครับเครื่องจะเป็น 1.5 นะครับเดิมๆมาจากโรงงานเลย นะครับผมตัวนี้ล้อเดิมอะไรเดิมหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมใครที่กำลังหาเจ้า Z12 ภายในครีมเบาะน้ำตาลนะครับผมรถเป็นนำเข้าแบบ 32 นะครับแนะนำเลยคันนี้นะครับเดิมๆบางๆเลยนะครับเคลียร์สีมาแล้วแค่รอบเดียวเท่านั้น นะครับผมตัวนี้นะพวงมาลัยนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เลยนะครับมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามอายุ ของรถนะครับผมตัวนี้นะครับภายในครีมนะ แอร์ออโต้นะครับแอร์แบ็กทั้งหมด 6 ลูกด้วยกันนะครับผมมีคู่หน้า ฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งนะครับแล้วก็แอร์แบ็กข้างกระจก 4 บานนะครับ4บวก2เป็น 6 ลูกนะครับ ตัวนี้ฮะเครื่อง 1.5 เดิมๆเลยนะครับเบาะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เลยแหละนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่สีน้ำตาล นะครับเดิมๆจากโรงงานจากป้ายแดงบ้านเรานะครับเป็นรถนำเข้าแบบ 32 มาจากญี่ปุ่นเป็นป้ายแดงบ้านเรา นะครับตัวนี้นะพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับไม่ใช่เป็นยูนิเทนนะครับกุญแจไข่2ดอก นะครับกุญแจรูปไข่2ดอก นะตอนนี้เรากลับรถกันอยู่โหรถน่าใช้มากเลยนะเพื่อนๆนะครับขอบอกว่ารถน่าใช้มากๆเลยนะครับเก็บช่วงลงช่วงล่างให้หมดแล้ว นะครับ เก็บช่วงล่างให้หมดแล้วนะครับเครื่องวัดกำลังอัดเกียร์ เปลี่ยนของเหลวให้ใหม่หมดแล้วนะครับผม อัตราเร่งนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับกับกำลังอัดเครื่องตัวนี้ นะครับ ถือว่าขับดีนะพวงมาลัยไม่มีดังนะครับช่วงล่างไม่มีดังนะครับเป็นโช้คเดิมล้อเดิมนะอันนี้เป็นภายในนะครับหลังคาแก้วก็จะเป็น มีเป็นม่านแบบทึบแสง อันนี้คือทึบนะ อันนี้คือทึบแสงนะครับ แล้วก็เป็นม่านแบบโปร่งแสงนะแป๊บหนึ่งนะ นี่เป็นโปร่งแสงเห็นไหม สภาพโอเคเลยนะครับผม นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวภายนอกให้ดูกันนะครับ ตาเร่ง โอ้โห ดึงใช้ได้ใช้ได้ เบรกก็จึ๊ก โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกัน
เอาละครับเรามาดูภายนอกกับเจ้าคันนี้กันนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับก็คือไม่ใช่ซีนอนนะครับมาพร้อมกระจังหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมและก็ไฟตัดหมอกตรงรุ่นจากโรงงาน สีรอบคันเป็นสีดำนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเก็บสีมาแล้วรอบคันนะครับผมรถไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผมนะด้านหลังก็คือฝาท้ายเดิมเลยนะครับมีติดตั้งกล้องเดิมมาจากโรงงานนะครับแล้วก็ไฟท้ายเดิมท่อเดิมนะครับ และยังไม่หมดนะครับช่วงล่างบูชแพท้ายคันนี้เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับขอบอกว่าบูชแพท้ายนี่ตัวหนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาทรวมค่าอัดแล้วก็ตัวละ 2,000 กว่าบาทเราเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับผ้าเบรกหน้าหลังเราเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับโช้คเป็นโช้คเดิมนะครับช่วงล่างอันไหนมีดังแล้วก็เก็บมาให้แล้วนะครับผมตัวนี้ลูกค้าที่ได้ไปนะครับใช้ยาวๆเลยนะครับรวมกระทั่งของเหลวด้วยเราก็เปลี่ยนมาให้หมดแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับเอาง่ายๆครับเรา service พื้นฐานมาให้หมดแล้วนะครับคุณลูกค้าได้ไปเนี่ยใช้อย่างเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Nissan Cube ทุกคันนะครับช่วงล่างจะเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับแล้วก็ข้างหน้าจะเป็น MacPherson Strut นะครับข้างหลังจะเป็น torsion beam หรือว่าคานแข็งพร้อม coil spring นะครับผม เรามาดูภายในกันบ้างนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับภายในเป็นสีครีมนะครับมาพร้อมกับเบาะเดิมๆสีน้ำตาลเข้มนะครับผมตัดกันได้อย่างลงตัวเลยนะครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นหลังคาแก้วนะครับเป็น top option อีกต่างหากนะครับแอร์ออโต้พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เรามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับเบาะหลังเนี่ยนิ่มนั่งสบายแน่นอนนะครับแล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันปรับพับได้60 40 พร้อมที่วางแขนแล้วก็วางแก้วน้ำด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับถ้าเราจะขนของเราพับได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนเดินหน้าเลื่อนถอยหลังได้นะครับและที่สำคัญครับเบาะหลังเนี่ยยังสามารถปรับเอนได้ประมาณ3ระดับนะครับเพื่อ เวลาเราขับทางไกลนะครับเราจะได้ปรับให้เข้ากับสรีระในการขับขี่ทางไกลได้ด้วย เรามาดูห้องสัมภาระด้านท้ายกันนะครับตัวนี้นะครับฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบเปิดเหมือนตู้กับข้าวนะครับน่ารักน่ารักเลยนะครับแล้วก็ปริมาตรในการขนของนี่ครับตัวนี้นะครับสามารถลึกนะครับวางตู้เย็นพัดลมได้เลยนะครับหรือว่าพับเบาะขนทีวีได้ถึง 50-60 นิ้วด้วยกันนะครับเครื่องซักผ้ามีคนขนมาแล้วนะครับขอบอกว่าห้องสัมภาระด้านท้ายของคิวเนี่ยมิติเนี่ยกว้างขวางมากๆนะครับ เรามาสรุปภาพรวมของเจ้าคันนี้กันนะครับ ภายในเนี่ยผมให้อยู่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ภายในไม่ช้ำเลยนะครับ แล้วก็รถวิ่งมาน้อยมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กุญแจมีมาให้ 2 ดอกนะครับ พร้อมแอร์ออโต้พร้อมกล้องมองหลังนะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับใครที่หาเจ้า Nissan Cube Z12 อยู่นะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ ซึ่งผมให้เป็นเกรด A บวกๆเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมนะใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ไม่ควรพลาดนะครับ เดิมๆจากโรงงานบางๆเลยนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้าคันนี้นะครับผมใครที่ยังลังเลอยู่นะครับ โทรมาปรึกษากันได้นะครับ เพราะรถทุกๆคันเรามีรับประกันให้ 30 วันเต็ม ขอบคุณครับ